อยู่แถวนี้หรือเปล่าปนเปลี่ยนแถวหินนี่แหละ โอ้โหตัวไปกระบอกใต้ใหญ่ขนาดนั้นยังโดดหนี ไอ้ตรงนี้โคตรน่าตีเลย มันโดดอยู่ได้ มันมีอะไรตรงนี้มันมีอะไร
ตรงนั้นเป็นก้อนหินใหญ่
อ๋อ
ใช่ได้
ตีลองดูครับ
ปลาเข้าไปตก
เดี๋ยว
ตรงนั้นนะระวัง
เดี๋ยวเลี้ยวไซด์โค้งมาก่อน
ก้อนหินแผ่นใหญ่อะ
ถ้ากัดก็แนะ ตามยถากรรม
จะมุดหินนะดิ เออซี่จัด ลูกนี้ล่อร้อยสามสิบ ต้องใช้ของอะไร
ไอยูเอ สกิตวีครับ
น่าโดน
นี่ไงไม่ไม่รอดไม่รอดไอ้ตัวไม่รอด
ที่เอ็ม
ไม่รอดเลยตัวเนี้ย
โดนแล้ว
อืมอืม
ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกนะ
โอ้ลุงแห้งทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยเอาปล่อยมันออกไปก่อน ออกแล้วเข้ามาตรงนี้เอาเข้ามาตรงนี้
เออซ้ายมาซ้ายมานั่นแหละ
ปล่อยมันออกไปก่อนปล่อย มันออกไปก่อน
หวานแล้วครับหวานแล้ว โอ้โหจะไปขวาเว้ยเฮ้ย ไม่ซ้ายอ่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วปอกไปแล้ว
มีอีกเยอะ
ผ้าเบรก อ๋อ
มันเป็นกล่องอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอาไงหงายมา
อืม โอ้จะเข้าหินเดียว
มายัง
น่ะอ่าเลี้ยวซ้ายครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหักพวงมาลัยให้มันก่อน จะออก ถ้าออกซ้ายโอเค อย่าไปขวาสิยังจะไปขวาอีกโอ้ย ซ้ายซ้ายไหมซ้ายไหม ซ้ายไหมซ้ายซ้าย
มันอยู่ตรงไหน
นี่นี่ครับอยู่ ซ้ายอยู่ทางซ้ายแล้ว กำลังจูงมาซ้ายอ่า มาแล้วลงแห้งมาแล้ว เดี๋ยวเข้ามาเนี่ย มันไม่เล็กนะ <laughs> มันสามโลได้
เฮ้ยแต่ตัวเมื่อกี้มันกัดเราใหญ่กว่านี้นะ
อ่ามีอีก
มีมีหลายตัวอยู่
เห็นเห็นแล้วมานี่
ดูมา
มานี่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเออเลี้ยวมานี่เออ ตอนนั้นมันหินลูกอย่าไป
มาเนี่ยจากลูกพ่อ
สกิตเตอร์ อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวเขาตื่น อันนี้ก่อน
ค่อยๆค่อยๆมันจะพุดออกมานะ
อันนี้ก่อนครับ ไม่ปิดแล้วรุ่นนี้ โอ้โห ไม่หลอดสกิตเตอร์ลงแห้ง มานี่มา <laughs> กลับมาก่อน อึบไหมอึบไหมอึบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวจุงมาใหม่เดี๋ยวจุงมาใหม่ อย่างไม่หมดครับพี่น้อง กลับมา
เออ
เออกลับมานี่กลับมานี่ พับอืม โอเคขอบคุณครับสามโล
ว่า เฮ้ยจะหลุดจะหลุดแล้ว
ได้ยกก่อน
ไอ้ตัวนี้เองเนี่ย
เอาไปวัดโอ้
ไอ้กระช่างมันเจ็บ
นี่ครับปลาสาก ไซส์สวยๆชายฝั่งครับเช้าๆมีปลากระบอกครับโอกาสโดนสูงมาก ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ลุงกัดนะครับไอ้กัดของลุงนะครับ แล้วหลุด <laughs> โดนมงเหยื่อ
วิ่งแล้วไม่โดนอ่ะ
อืมนี่ไง
ครับ
สกิตเตอร์เข้าไปสองดอก นะครับนี่คัน Richman นะครับ Richman ของอันลัวนะครับสิบยี่ห้างานชายฝั่ง สวยๆนะครับ อัดสบายๆ นี่นะครับสกิตเตอร์วีสามโล โอ้ยังใหญ่ โอ้น้ำแรงมากเลยเตอร์ <laughs> ตีสวนลมไม่ได้เลย โอ้ ตรงนี้มันยังไม่น่าจะกัดน่าจะกัดล่องในอ่ะ ตรงนี้ตื้นไปแล้วอ่ะ
ไหนมันตื้นขนาดวันเนี้ย
ฮะ
ปกติเรามาเมตรเจ็ดเนี่ยเมตรห้าเมตรสามแล้วเนี่ย
เออ
ปกติเรามาไม่โผล่หรอกข้างในอ่ะ มันไม่ได้หรอกแต่โอกาสที่เขามีรถมันยังแบบไม่เสียงเลย
ก็ถือว่าก่อนก่อนมืดมันก็น่ากัดเนาะ มันจะอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตกใจกัตเตอร์นี่วะ
เออไปไปเดินย้ำย้ำมันไม่โดนโค้งมันก็โดน โอ้ยไปที่สองนะคุณผู้ชม
เข้าหินไปแล้วเข้าหินไปแล้วอย่าเข้าอย่าอย่าเข้า
มันเร็วเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชม
อย่าเข้าอย่าเข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไปแล้วครับ เปอร์ครับ gripper หน่อย
อยู่ในกระเป๋า
ยิงให้ยิงให้เรียบร้อย
ไวเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชม
โอ้โห
ตีได้สองไม้แม่งโดนเฉยโหดจัด
อาเตอร์ ในเป๋าพี่
เอาใหญ่ใช่ปะ
ใช่
กดตอนไหนที่เราเอาใหญ่
เป๋าใหญ่อยู่ข้างล่างเลย มีหนมด้วย
โอ้โหแต่หนมแหลกนะเนี่ย ใช่ตัวที่โดดเหรอตัวโดดอย่างนี้ป่ะ ใช่บอก
ตัวนี้แหละ
ไวยังไง
ไอตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอ้ยเดี๋ยวไวยังไงเรามาทิ้งเลย ลำบากใจอยู่ที่เตอร์เลยนะ
ขาปากไปแล้วอ่ะ
ใครบอกว่านี่ไม่มีปลาไปเจอแต่ก็ แม่งตีสองไม้โดนโคตรโหดเลยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเพิ่งยกนะ
ไม่หลุดแล้วพี่จูงมาแล้ว เตอระวังแค่นั้นนี่
จับสายนะวะ
เออจับนั่นไว้ หลักเออตรงนั้นแหละ เต็มเต็ม
อุ้ยสวยสวยสองกว่า
สองกว่า <laughs> ทีเดียวทีเดียว
จับเลยปะ
ฮะเออนั่นแหละเอามาหนีบไปเลย โอเค thank you เตอตีต่อเลย
ระวังไม่แน่นปั๊มรู้นะระวังปัดหน่อยนะ
ให้มันสะบัดไปเถอะ แค่ อ่ะตีต่อเลยเห็นไหมถ้ามันอยู่ตีใส่ไม้เดียวเอาเลย เอาเลยแหละ ตัดคลิปพอดี คลิปสั้นๆกับคัน Richman สิบยี่สิบห้า กับปราสาทไซส์สองกว่า ทีเดียวเลยครับ